What we do here is go back, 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 back.
Otis.
ครับผมเนมจากช่อง No Name นะครับวันนี้มากับรถ rare item rare มากๆคือผมก็ไม่เคยเจอนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเคยเจอเป็นรถ มันผมว่ามันอยู่ในช่วงด้วยนะเป็นรถช่วงนี้ตอนนี้ผมกำลังอย่างที่ผมบอกนะผมทำ EP ใหม่ชื่อ Passing นะครับ กำลังจะทำเป็นรีวิวรถของ Evolution นะครับเป็นรถขับ4สาซิ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ผมชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าสำหรับขาซิ่งอ่ะทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักมันคือ Ford Focus RS นะครับ Rare Item เป็น Ford Focus ที่ไม่ได้ใช่ Ford Focus ที่ทุกคนเห็นนะเป็น Focus ที่เป็น2ประตูนะครับคำว่า Rare คืออะไรตัวนี้เป็น Ford Focus RS จากโรงงานนะครับทุกอย่าง complete จากโรงงานมีทั้งคาร์บอนเป็นตัว2ประตูด้วยนะครับมีทั้งสเกิร์ตข้างหลังเนาะ ตัวนี้นะครับเป็นรถนำเข้า32นะครับปี 2014 รถไมล์แค่ 20,000 กว่าผมบอกสเปคอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้เนี่ย เป็นเครื่อง 2.5 นะครับ 2.5 ลิตร 5 สูบนะเป็น 305 แรงม้าจากโรงงานนะครับเกียร์ 6 สปีดเนาะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับรถแบบนี้ต้องธรรมดาอยู่แล้วนะครับขับเคลื่อน4ล้อบอกเลยว่า ผมลองนั่งแล้วเนาะยังไม่ได้ลองขับเดี๋ยวจะพา EP หนึ่งจะพาไปลองขับนะครับแต่ผมบอกว่าวันนี้สำหรับนักสะสมต้องรีบตัวนี้เป็นชุด RS Body Part รอบคันนะครับเป็นล้อ 19 ด้วยนะคิดดูนะครับ ฝาเครื่องยังเปิดลำบากเลยอ่ะเดี๋ยวให้น้องเขาเปิดฝาเครื่องให้ดูนะครับ เราจะมีกุญแจเนาะกุญแจนะครับตัวนี้จะเป็นกุญแจ keyless นะเรากุญแจ keyless เนี่ยจิ้มเข้าไปก่อนนะครับ พิเศษขนาดไหนนะครับ ต้องกดขวาทีนึง โอเค เดี๋ยวผมจัดการ โอเคครับเครื่องตัวนี้เป็นตัว Ford มันเขียนเลยนะครับว่าเป็น Duratec นะครับ RS เนาะเอาง่ายๆนี่คือเป็นตัว RS พิเศษไม่ใช่รถตัวธรรมดานะครับ เป็นขับเคลื่อน4ล้อเนาะเท่าที่ผมลองนั่งเนี่ย feeling มันจะค่อนข้างหนึบๆแล้วก็ขับสนุกมากนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมปิดก่อนเดี๋ยวดูเลยดีกว่าว่ารอบคันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นเจาะ รูระบายอากาศนะครับชุดแต่ง Ford RS แท้ที่เห็นติด RS นั่น RS ไม่แท้นะครับนับคันได้ประเทศไทยมีอยู่ไม่กี่คันนะชุดแต่ง RS หมดเลยนะครับ โอเคไหม ไฟนะครับมีคิ้วขอบแบบนี้ ล้อแม็กเป็นล้อขอบ19นะครับตรงรุ่นตรงสไตล์ของมันเลย จะเป็นไฟเลี้ยว2สีนะครับตัวรถเป็นสีน้ำเงินตัวนี้เป็นสี ดำนะ เห็นรุ่น RS นะครับ Feel Racing เลยตัวนี้เป็น keyless เนาะแต่ผมอยากให้ไปดูข้างหลังก่อนแม็กขอบ19เหมือนกันนะครับ เห็นเลยว่าช่วงล่างหลังไม่เหมือน Ford Focus ธรรมดานะครับมี diffuser มีท่อนะครับ นะ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็นกาบข้างหลังแท้จากโรงงานมาเลยนะครับไฟข้างออกมาแบบนี้ เนาะเดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าครับ ข้างในเป็นยังไงบ้าง โอเคครับสตาร์ทรถก่อนนะตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเหยียบคลัตช์ก่อน ผมลองเบิ้ลเครื่องให้ดูนะครับ ฟังเสียงเครื่องนี่คือข้างนอกนะ เครื่อง จริงๆรถคันนี้แรงมากนะครับโอเคมาดูข้างในเนาะ ผมเปิดแอร์ก่อน โอเคครับอย่างแรกนะครับพวงมาลัยเนี่ยจริงๆ มันเป็นรถที่เป็นรถ feeling กับรถสปอร์ตนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย RS แท้เลยนะครับเบาะเป็นเบาะ Recaro RS ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า Recaro ตรงรุ่นตัวเรือนไมล์เนี่ยก็จะเป็นเรือนไมล์แต่งอยู่แล้วเนาะแต่ option จะค่อนข้างเยอะตัวนี้จะเป็นตัวโหมดต่างๆโหมดวิทยุสามารถปรับตรงนี้ได้ใช้ voice control ก็ได้นะโอ้ผมว่า
The current player does not support the command track.
ผมชอบอย่างหนึ่งเนาะ คือ Ford อ่ะเขาแยกสมรรถนะของรถเลยนะครับตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยแต่ตรงนี้จะเป็นอำนวยความสะดวกเนาะไม่ให้เกี่ยวกับพวงมาลัยเลยนะครับเพราะจะได้ concentrate กับพวงมาลัยอันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ โอเค ส่วนใหญ่รถมันก็จะเป็นรถ feel ดิบๆเพราะมันเป็นรถแต่งเนาะตัวนี้ก็จะเป็นคาร์บอนตัวนี้เป็นวิทยุนะครับเป็นตัวแอร์นะครับตัวนี้มีติด traction control เนาะ ตัวนี้มีวัดบาร์นะครับมีโวลต์วัดอุณหภูมินะครับอุณหภูมิน้ำมันแล้วก็บาร์สูงสุด 1.8 บาร์เดี๋ยวผมจะทำรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ manual 6 speed เนาะ ตัวนี้เป็น push start ด้วยนะครับ Kevlar ภายใน สวยมากเนาะ ไปเดี๋ยวไปดูดีกว่าครับว่ารถราคาเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวผมค่อยพาซิ่งกันอีก EP หนึ่งเพราะเนื่องจากรถแบบนี้ถ้าซิ่งเนี่ยต้องใช้เวลาต้องใช้สถานที่ด้วยไปผมได้รีวิวสเปครายละเอียดเบื้องต้นของ Ford RS แท้นะครับเป็น Ford RS จากโรงงานเลย คันนี้305แรงม้านะครับเครื่อง 2.5 เป็นเครื่อง5สูบเนาะโอเควันนี้คุณสามารถได้รถ rare item นะครับขับไปเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนมองผมบอกเลยมองแน่นอนเพราะรถเนี่ยมีไม่ถึง10คันในประเทศไทยออกมือหนึ่งรวมภาษีทุกอย่าง4ล้านกว่านะครับวันนี้ราคาเป็นแค่ 1,990,000 ไม่ 20,000 กว่าเท่านั้นนะครับคนชอบ rare item ต้องเจอคันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวรอชมแล้วกันว่าเราจะเอา Ford Focus RS อ่ะกับ Evo คุณว่าอันไหนจะขับมันกว่ากันนะครับ ใครคิดว่า Ford Focus กด 1 คนใครคิดว่า Evolution กด 2 นะครับ สุดท้ายอย่าลืมใครสนใจคันนี้ก็แอดไลน์ตามเบอร์ที่ขึ้นไลน์อันนี้ได้เลยนะครับ ใครคิดว่า Ford กด 1 แรงกว่า Evo กด 2 นะครับ โอเคไหมสุดท้ายฝากช่อง Carbanana แล้วก็ช่อง No Name กด Subscribe กดติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ